สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทครับ ในช่วงของ Blues Today ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีกับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ แน่นอนครับในค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวมีอัปเดตเรื่องราวของจาดอนซานโชครับว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร แล้วก็ข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจครับก็สามารถติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลนะครับแนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ Shrink ครับ Magic Sponge ครับเกมจบคราบหมดก็ขจัดด้วย Shrink เลยนะครับแค่ จุ่มน้ำนะฮะไม่ต้องใช้สารเคมีนะฮะใครมีรองเท้าสตั๊ดแนะนำครับอยากจะทำความสะอาดสั่งซื้อฟองน้ำ sponge ของ Shrink ไปได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะสามารถหาซื้อได้ผ่านทาง Shopee นะครับก็เสียงอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ว่า ก็ยังสู้ไหวนะฮะฝากให้กำลังใจกันหน่อยละกันนะครับอาจจะมีไอบ้างอะไรบ้างขออภัยละกันนะฮะก็อัปเดตเรื่องของฟาบริโซ โรมาโน่หน่อยครับก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับพูดถึงเรื่องของจาดอนซานโชครับเขาบอกว่ามันยังเร็วเกินไปครับตอนนี้ ยังเพิ่งเดือนมีนาคมดังนั้นเนี่ยเชลซียังไม่ได้ติดต่อเพื่อส่งตัวจาดอนซานโชกลับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เชลซีไม่ได้กำลังจะดำเนินการเงื่อนไขนี้นะครับแต่ก็ยังมีโอกาสดังนั้นเนี่ยจะมีการประเมินในตอนท้ายของฤดูกาล แน่นอนว่าการได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกจะเป็นปัจจัยสำคัญของเชลซีโดยรวมนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเชลซีไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ก็มีโอกาสที่ซานโชจะเซ็นสัญญากับเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันฮะมีสื่อในตุรกีรายงานครับวันนี้ตีไว้เป็นลือเกาะบอกว่า เชลซีเนี่ยได้เข้าร่วมวงล่าตัวยูซุฟ อักซิเซตนะครับกองหลังดาวรุ่งของเฟเนบาเช่นะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของ มาเรียนาเฟอร์นันเดสครับนักข่าวแล้วก็กูรูฟุตบอลชาวโปรตุเกสพูดถึงโจวานนี่ เควนด้านะครับเขาบอกว่า เขาคือแข้งระดับปรากฏการณ์ครับชนิดที่ มีให้เห็นในแค่รุ่นละคนเท่านั้นครับเขากำลังจะย้ายไปอยู่กับทีมที่ให้ความสำคัญกับนักเตะดาวรุ่งและผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เชลซีมองเห็นโอกาสในการคว้าผู้เล่นอีก2ปีข้างหน้าจะมีค่าตัวเพิ่มเป็น2เท่าและการเซ็นสัญญาได้ยากกว่านี้มากๆนะครับ ขณะเดียวกันบทสัมภาษณ์ของอารันพาดิวครับอดีตโค้ชเวสต์แฮมครับออกมาบอกว่า ถ้ามองโมเดลของเชลซีเนี่ยมันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่า แต่ละคนก็ยังมีมูลค่าในตัวเองอยู่ถ้าดูจากอายุ แม้จะมีการเสริมทัพที่ผิดพลาดไปบ้างแต่ก็ยังสามารถเจรจาต่อรองราคา ในการปล่อยนักเตะได้ใกล้เคียงกับมูลค่าเดิมเพราะพวกเขามีศักยภาพในเรื่องทางการเงินเนี่ยมันพอเข้าใจครับแต่ถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมเนี่ย ผมคงร้องขอผู้เล่นที่มีคุณภาพ 3-4 คนนะครับที่จะเข้ามาช่วยทำให้ทีมเนี่ยกลายเป็นทีมที่พร้อมลุ้นแชมป์ Premier League ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์จากนักข่าวอย่างอเล็กซ์ครูครับก็บอกว่าสำหรับผมเนี่ยเชลซีเนี่ย เหมือนกำลังเล่นฟุตบอลเมเนเจอร์ในชีวิตจริงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะในแต่ละช่วงของตลาดซื้อขายที่เยอะมากๆมันแทบจะเหมือนกับว่าผู้อำนวยการกีฬา2คนเนี่ยพยายามพิสูจน์ความสำคัญของตัวเขาเองนะครับก็เหมือนกับเป็น KPI อะไรแบบนั้นนะครับ ขณะเดียวกันแฟรงค์ลัมพาร์ดครับออกมา ให้สัมภาษณ์พูดถึงเอ็นโกโลกองเต้นะครับหลังจากลงเล่นไป105นาทีเนี่ยเขาบอกกับผมว่าขาผมหมดแรงแล้ววิ่งไม่ไหวแล้ว แต่แค่ไม่กี่วินาทีต่อมาเนี่ยผมเห็นเขาวิ่งเกือบ50เมตรเพื่อไปแย่งบอลกลับมานะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ขณะเดียวกันฮะมี บทสัมภาษณ์ของโซลันกี้ครับที่พูดถึงอันโตนิโอรูดิเกอร์ เขาบอกว่าผมคิดว่าผู้เล่นอย่างรูดิเกอร์เนี่ยตอนที่เขาเล่นอยู่ใน Premier League เนี่ยนักเตะแบบเขาค่อนข้างแข็งแกร่ง ดุดันครับแล้วก็มักจะพยายามล็อกคุณหรือทำอะไรที่หนักหน่วงในลักษณะแบบนั้น นอกจากนี้นะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของ ลิซ่าคินเซล่าครับที่ ตอนนี้แกย้ายไปอยู่ BBC นะครับก็ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของ วิกเตอร์โอซิมเฮนครับเขาบอกว่า ผมคาดหวังว่าเชลซีเนี่ยจะพิจารณาเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่หลังจากที่เปิดใจที่จะพยายามเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งตรงนี้ เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แน่นอนว่าพวกเขา เจรจาเพื่อคว้าตัวโอซิมเฮนจากนาโปลี ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกยืมตัวกับกาลาตาซารายนะครับในวันสุดท้ายของตลาดก็เดี๋ยวรอดูครับว่าสุดท้ายโอซิมเฮนเนี่ยจะได้ย้ายมาเชลซีหรือเปล่านะครับนอกจากนี้นิชากิเซล่ายังบอกว่าในส่วนของผู้รักษาประตูเนี่ยในขณะนี้มีข่าวลือว่าเชลซีจะไม่เซ็นสัญญากับใคร ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและจะเลือก2ผู้เล่นอย่างโรเบิร์ตซานเชสกับฟิลิปยอร์เกนเซน แล้วก็ยอเย่เปโตรวิชมาร่วมงานต่อไปนอกจากนี้อย่าลืมว่าไมค์เพนเดอร์ก็ได้รับการประเมินสูงเช่นกันเขาย้ายมาจากเก๊งด้วยค่าตัวถึง18ล้านปอนด์แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะถูกยืมตัวไปเพื่อหาประสบการณ์นะครับ ขณะที่มาก้าครับฝั่งของอังกฤษนะ มีรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยถือว่าเชลซีเนี่ยเป็นคู่แข่งสำคัญที่สุดครับในการแย่งการเซ็นสัญญาคว้าตัวดีนฮุยเซ่นกองหลังของบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์นะครับเชื่อว่ามาดริดเชลซีอาร์เซนอลเนี่ยสนใจแน่สำหรับดีนฮุยเซ่นนะครับที่เหลือเนี่ยเท่าที่ดูข่าวตอนนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยมีบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับที่เป็น ทัวร์นาเมนต์ของ ทีม เรียกว่าจอมเก๋าของลิเวอร์พูลกับเชลซีเจอกันปรากฏว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เอาชนะเชลซีไปได้2-0นะเกมเกือบมีวางมวยกันด้วยนะระหว่างเจสเปียริงกับทางด้านของ เดนิสไวท์นะแหมเกือบซัดกันแล้วนะครับเรียกว่าสเปียริงก็ไปเข้าหนักใส่เดนิสไวท์นะครับไอ้นี่ก็เล่นไม่รู้งานเลยนะฮะบอลการกุศลนะเล่นซะจริงจังเลยนะครับที่เหลือเนี่ยข่าวซื้อขายอื่นๆของเชลซีค่อนข้างจะดู เงียบนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นะส่วน ใหญ่จะเป็นเรื่องของควันหลงกระแสทีมชาติอังกฤษซะมากกว่านะกับการชนะอัลเบเนียได้นะครับ ก็ <coughs> ไปดู ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะมีรายงานจากตุโต้สปอร์ตครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย นะฮะก็ให้ความสนใจในตัวของ ทางยิลดิสนะครับเคนานยิลดิสเป็นนักเตะของยูเวนตุสนักเตะตุรกีนะครับเขาบอกว่าทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยคอยดูฟอร์มการเล่นเคนานยิลดิสกองหน้าของยูเวนตุสมาโดยตลอด ก่อนที่อาจจะ ดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานเรื่องเชลซีกับ วินิซิอุสจูเนียร์อันนี้ตีไม่เป็นลือเลยครับอันนี้เป็นรายงานจาก TBR Football เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตข้ามเลยนะฮะฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานว่าอาร์เซนอล นิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเนี่ยทั้งหมดพยายามพิจารณาที่จะดึงตัวแบรนด์เอบิโมกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ขณะที่ฟลอเรียนเพเทนเบิร์กครับสื่อชื่อดังจากเยอรมันครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย นะฮะก็ ตกเป็นข่าวครับว่ากำลังให้ความสนใจนักเตะในแนวรุกนะฮะก็นอกจาก คีแนนเยลดิสที่เรารายงานไปแล้วเนี่ยก็มีชื่อของชาวิซิมอนนักเตะของอาร์เบไลป์ซิกด้วยนะฮะทั้งคู่เนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานว่าสเปอร์เนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงิน40ล้านปอนด์ครับเพื่อเซ็นสัญญากับริยานไอนูริโดยที่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจแบ็กซ้ายของวูฟแฮมตันรายนี้เช่นกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยไนตี้มินส์ครับรายงานบอกว่าอันโตนิโอรูดิเกอร์เนี่ยไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดนะครับหลังจากได้รับความสนใจจากอัลนาเซอร์ทีมดังจากซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับข่าวเชลซีอาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะ เมื่อวานก็มีรายงานเรื่องของฟอเรสที่ให้ความสนใจวิกตอร์เกียวเกเรสด้วยแต่ว่าเป็นรายงานจาก transfer.com นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ